สัปดาห์สุดท้าย นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มาถึงห้องแล้วนะคะ คุณพร้อมไหมคะสำหรับวันนี้ พร้อม management คาบสุดท้ายก่อน bye
เศร้าจัง
ไปเตรียมตัว present ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันหลังจบคาบ bye
What the dog doing?
นี่เราเรียนอะไรกันอยู่คะ
เปลี่ยนคณะนะคะอยู่ BBA ค่ะ
เดินทางสู่กลุ่มเราแล้วนะคะ ก็คือนะคะหนึ่งเรื่องการออกแบบแล้วก็คุณภาพนะคะ เราจะออกแบบสินค้าให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้าแล้วก็มีคุณภาพค่ะ แล้วก็ present เสร็จแล้ว เย้ แล้ว เก่งมากเลยเพื่อนๆเก่งมาก
ขอบคุณนะทุกคน
ขอบคุณเหมือนกัน ก็จะไปไหนต่อ
ไปทำวิจัยต่อค่ะ
ใช่ค่ะทำสไลด์วิจัย ที่จะเราตัดภาพมาที่ MLC แล้วนะคะ เมื่อกี้ลืมกดถ่ายมัวแต่ แวะเมาส์ไปเรื่อยก็เลยลืม ทำไมบอกว่าชวนกินชาบูแต่ทำไมโกหกเพราะทำไมกินชาเขียวไปแล้ว
พูดอย่างนั้นแหละแก เธออยากกิน
ใช่ไง ก็เธอก็อยากกินเป็นรางวัลเมื่อกี้เราจะมานั่งทำอะไรคะสไลด์
ใช่ทำสไลด์
คิดว่าวันนี้จะทำกี่สไลด์คะ
วันนี้เราทำหมด
เรายังไม่ได้ไปทำสไลด์เพราะเรามา
ระเบียง
กินก่อน
เป็นเสบียงนะเจ้า
เพื่อนก็จะมากิน ปรับสไตล์นะคะ อยากเป็นเด็กเนิร์ด ตรงนี้เป็น
ไม่ใช่ที่กดแล้วนั่นนะมึงต้องล่า
ป้าหมอ แล้วก็ยังทำอยู่เพจเข้า YouTube
แต่ลองทำยัง
คนนี้คนเดิมค่ะ ใช่ อาทิตย์สุดท้ายไงมาทำ YouTube
ทุกอย่างอ่ะมึงกดค้างแล้วมึงลากหมด
<laughs> จบไหม
มึงลาก
จบจบ
เออทำได้เลย
อันนี้
หน้าหลัก
ใช่หน้าหลักแล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่ง
อ๋ออันนี้คือหน้าหลักใช่ไหม
ใช่มันคืออันหนึ่งอะที่เป็นตัวโค้ด
เสร็จแล้วของเชียร์เสร็จแล้ว เลิศ
ซึ่งเนี่ยอันเนี้ย
นี่
มันสอน
นี่เป็นเราสอนใช
คือทำพอมึงทำแบบอะไรพวก่นี้เสร็จ
เมื่อเช้า business ตอนนี้มาวิจัยอะไรเนี่ยโอ้
อาจจะยากเออมันจะอาจจะไปยากตรงนี้
ย แต่ว่ามันดีค่ะ
แต่ว่า
มันดี มันดีมั้งคะเพชร
แต่ว่ามันเรียงเลยใช่ไหมตั้งแต่
ทักทาย YouTube
อยู่ที่ว่าต้องใส่อะไรบ้างนะคือมันจะมีใบประเมินคะแนนถูกปะ
สวัสดีครับก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายบอลตอน
เย็นนะครับก็ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์วิจัยของเราก็ใกล้จบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่สไลด์ไม่กี่สไลด์แล้วก็เราจะซ้อม
ไม่กี่สไลด์ด้วย
พรุ่งนี้วันอังคารนะครับ
วันพุธเราพี่วันพุธ
เราพิมพ์พุธแต่หมายถึงว่าเราซ้อมวันอังคารซ้อม
ใช่
ใช่ครับ
เจอกันพรุ่งนี้อีกทีค่ะ
เจอกันครับ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
แต่ว่า
ชื่อจีครับ
มึงไปเขียนว่าเพศอายุ
เดี๋ยวเจอกันวันพุธนะครับ
แล้วก็คำนวณมันก็ไม่ขึ้น
เราก็จะ กลับไปรอรถตู้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีฮะ
รถตู้ไหน รถตู้ไหน
ตรงสิทธาคารค่ะประตูหนึ่งเพราะว่าถ้าไปรอตรง LA ช่วงนี้กี่โมงคะเฟยตอนนี้ นั่นแหละรถตู้มันจะเต็ม เพราะว่าป้ายแรกมันอยู่ที่สิทธาคาร ก็จะเดินไป
แล้วก็จบของวันนี้ไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
ของการทดสอบนะครับ ส่วนเกณฑ์การคัดออกนะครับก็คือ
วันนี้เราทำอะไร
เหตุเกิดจาก
สอง
เหตุสุดวิสัยก็คืออุบัติเหตุแล้วก็มีอาการ
present วิจัย
เจ็บป่วยนะครับแล้วสมัครใจในการทดลองต่อนะครับ
เยอะกัน
ส่วนวิธีการดำเนินงานวิจัยก็จะมีเครื่องมือที่ใช้วิจัยอยู่ 3 เครื่องมือหลักๆนะครับ ก็จะเป็น ทางกายภาพ 3
ไปเลย
การงีบนะคะระหว่างวันนะคะช่วยลดความเหนื่อยล้าแล้วก็ความตื่นตัววิจัยพบว่าการงีบนะคะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการ
ทำวิจัยไปโดนวิจารณ์ไหมคะ วันนี้เราจะทำวิจัยไปโดนวิจารณ์ไหมคะ
เล่นนะคะแต่ว่ายังไม่มีการเปรียบเทียบผลของการงีบระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะ
วิจัยไปโดนวิจารณ์
ทีมวิจัยนะคะศึกษาประเด็นนี้เพื่อนำไปใช้
นี่ไงไม่ร้องแล้ว เฮ้ยวิจัยเราผ่านไปแล้วนะเพื่อนเราจะจบแล้ว เรากำลังจะไป กินข้าว เพชรขอถามความรู้สึก คนนี้นะคะ อยู่กับเราตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะ คนที่ชอบ ต้องจบ
ชอบอะไร ชอบทำร้ายร่างกาย
เออ ใช่
ก็วันนี้ก็
ก็ยังคบกันอยู่นะคะ
วันนี้ก็จบการ present ไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอบคุณ
ยืนยังไงตอน
ยืนยังไงไหนตอน
ก็แบบนี้ครับ คือทุกคนอ่ะมันต้องมีอีโก้อยู่แล้วไงเออ แบบเราต้อง keep look หน่อย
ไม่ได้นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเก่งมากทุกคน ไปเราจะไปกินข้าว ไปเจอกันที่ MLC ไป ค่ะ เมื่อกี้ว่าจะไป ML แต่ตอนนี้กำลังเถียงกันว่าจะไปไหนดี
discuss กันอยู่ค่ะว่าจะไปท่ารถหรือว่า ML หรือว่าจะแยกย้ายกันไปนอน
ไปไหมหรือว่าเรานั่ง MOVE หรือว่าเราจะนั่ง MOVE ไปหรือว่าเราจะนั่ง MOVE ไปแบบใหม่
โอเค ไปเบอร์ดี้ไปไหม
ฮัลโหล
ข้าวท่ารถ
ไม่กินข้าวที่หน้ารถไปบอกเผ็ดมาก
ไปไหม ไป
ไปกัน
ถามว่ากินเอ้ยไปไหมก็แต่ตอบว่าเผ็ด ลองเป็นเบอร์ดี้กินไหม
เผ็ดมากเลยอะ มันเผ็ดมากอะถ้าไปก็ต้องสั่งให้เผ็ด
คนถามด็อกเตอร์ คนตอบ
คนตอบด็อกด็อก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนเฟย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปที่รถมูวี่นะคะ
เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกของคนนี้นะคะ รู้สึกยังไงคะ
ปกตินั่งแต่รถราง รู้สึกเดี๋ยวยังไม่นั่งใจเย็นดิ
โอเค
นั่งรถรางด้วยเหรอ
รถรางเมื่อก่อนอะ
นั่งด้วยเหรอ
เคยนั่ง
รถแทมมานะ
เออเดี๋ยว
เติมลิฟต์
ไปนั่งกับใครมา ก่อนกินต้องเติมลิฟต์แล้วพอกินเสร็จปุ๊บ
จะจบแล้ว นะทุกคนจะไม่มี vlog ในมหาลัยแล้วนะ คิดว่า อาจจะ รับปริญญาทีเดียว ฝึกงาน อันนี้คือ อัปเดตใหม่นะคะ เราจะไม่นั่งแทมแล้ว เพราะว่ามอเรามีมูฟแล้ว เราต้องนั่งสายสีแดงนะคะ ก็คือคันนี้นะคะ ออกตอนบ่ายโมงตรงตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้บ่ายเที่ยง56ครับผม
ไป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 
อินฟูเลยคะ เอิมโอเคนั่งข้างหลังดีกว่า เฮ้ย นี่ค่ะคนนั่งครั้งแรก อาการเป็นไงคะ
โอ้สุดยอดมากครับ ปกตินั่งแต่สองแถวครับ
อาการเป็นไงคะ อันนี้ first time ไหมคะ
Yeah, my first time.
Feeling like
รถเมล์
โอเค จบ
515
ปกตินั่งแต่ BTS ครับ
อ่า
สายสี
สายสีเขียว
124นะครับ
สามย่าน ใช่ อินฟูไหม นี่เข้าสู่เรือ
ร่มรื่นมาก
เออเฮ้ยตึกสวยอ่ะ
ต่างจากคณะเราลิบลับ
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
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 รถเยอะมากอ่ะ ที่นี่เขาแบบมีรถเยอะกันจัง หรือว่าไม่มีที่จอด
ที่จอดน้อย
อ๋อ โอเคจบ ที่นี่มันมีอันนั้นด้วยเหรอศาลายาลิงใช่ไหมคือแต่ไม่รู้ว่าขึ้นสายไง นี่ที่นี่นะคะ อร่อยมาก แบบมาก ไม่ได้กินนานละมากินไหมคะ อร่อยไหม เมนูอะไรอร่อยที่สุดที่นี่ต้องมากิน ไม่รู้
เฟอร์เบอร์
ไม่รู้หลับตาจิ้มได้เลยน่าจะอร่อยทุกเมนู
เฮ้ย
เรามากินด้วยกันนานมากแล้ว
สั่งไข่ดาว
แบบ
จำไม่ได้
ตอนไหนใช่นานมาก
ตอนนี้หิวค่ะ เดี๋ยวสั่งก่อนเชื่อเอานมชมพูอ่ะอันน้อยอ่ะ เราจะนั่งกันตรงนี้นะจ๊ะ แต่ก็มีความเสี่ยงอยู่
ไปไหน มองแล้วตอนเดียว
นี่อันนี้อร่อยมากไส้กรอกแดงทอด
เออใช่ใช่
น้าสั่งอะไร
สั่งไข่ข้น
ว้าว
กินอะไรคะ
กินข้าวผัดพริกแกงหมูกรอบไข่ดาว
นี่
เฮ้ยทำไม
อุ้ยน้ำน่ากินอ่ะมีช็อกเหรอ ว้าว กินกับ กลับแล้วอิ่มแล้วอิ่มยัง
อิ่ม I'm so full.
พักว่าวันนี้ไปพักผ่อนแล้วเพราะเรายังไม่ได้นอน
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ค่ะยังไม่ได้นอนนอนดึกตอนนี้
เดี๋ยวจะพามาดูสัตว์ exotic นะคะ
อะไรคะ
โหว่าอะไรกูนึกว่าจะไปเพชรไอ้เหี้ย
มาเดินทำอะไรไม่รู้เดินไปที่รถนะคะ
ฟิล
ฟิลวิจัยเสร็จปลดปล่อย ใจปล่อยใจ เป็นโทรศัพท์
เอ๊ะทำไมชายฉกรรจ์ เดินไวจัง
ไปนู่นแล้วนะคะ แล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็มีข้างหลังเราอีก ว้าว ดีมากมันเป็นคาเฟ่ได้นะทุกคน
และ
ใช่ไหมเธอ
ใช่แล้วฟิลมาก
ใช่ คนชอบมานั่งเล่นกัน มันก็จะมีร้านหนึ่งที่ เรามานั่งกินตอนนั้นเธอแนะนำร้านดิ
แนะนำร้านเหรอ
คือบรรยากาศดีมากอะถ้ามาหน้าหนาวจริง
อุ้ยไอ้ร้านอันนี้เรายังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ
เนี่ย present เลย Proud to present
ร้านอันนี้ที่ครั้งที่แล้วปิดนะคะแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปเชิญ
ใช่ค่ะ
กินชม
ใช่
อันนี้ เปิดไหม
อาจจะเข้าไปแล้วนานเราอาจจะมาวันอื่นหรือเปล่า เพราะว่าต้องตามเบอร์ดี้ไป
มันไม่เจอกัน
<laughs> จะชวนเข้าร้านนี้สักหน่อยนี่ร้านนี้
เออร้านนี้อร่อยมาก
ขนมปังอร่อย ที่นี่เฉยๆค่ะมีสตาร์บัคด้วยอันนี้เบอร์ดี้ก็มาเอารถ ที่จะแล้วก็วันนี้เรากลับกับเบอร์ดี้
มันจะวินวินหน่อยอ่ะ
คนนี้ มาโผล่มาเจอกันในรถ
ก็ยังไม่กลับนะจ๊ะ
เพื่อนไปจ่ายตังค์
ก็ยังไม่กลับอยู่ดี
คือ วันนี้ยังไม่ปิดคลิปนะคะ
วันนี้ ช่างยาวนานมากตอนนี้บ่าย 2แล้ว
แล้วเพื่อนหนูก็เพิ่งนอนไปตอนไหนคะ
ตี 3
นอนตี 2
เดี๋ยวถ้าตอนเย็นๆก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอันนี้คือยังมีอยู่ไงตอนเย็นๆก็จะ
งอม งอมงอม เจอกัน พรุ่งนี้บายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณที่ใช้บริการ
ครับ
วันนี้มามัน YouTube วันที่
ใช่มีกันอยู่สองคนอยู่ตรงนี้เพราะเพื่อนยังไม่มา
ใช่ ใช่จ้ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน วิชาอะไร
วิชากิจกรรมทางกายครับวันนี้ปิดคอร์ส
เย้ คุณดีใจไหมคะที่คุณจะเรียนจบเทอมนี้
ดีใจมาก แล้วก็จบเลยนะจบเทอมนี้ก็คือไปฝึกงานละ
จริงสิจ้ะ ทุกคนก็จะไม่ค่อยเห็น
โอเค
vlog วิทย์กีฬาแล้วนะคะ เศร้าไหม ก็อาจจะยัง หรือว่าก็แอบดีใจหรือว่าเสียใจดี เพราะทั้งสอง
ไม่ค่ะแอบไม่ใช่แอบดีใจ
ดีใจเลย
เอ้ย ไม่ได้แอบเสียใจ แอบดีใจต่างหาก
นาน
มันสอบแค่3 วัน
ก็ไม่นาน 3วิชานะคะเรามีสอบ final 3วิชา อยากให้ทำ vlog ไหมคะแต่ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนสอบหรือหลังสอบ ไว้เดี๋ยวเพื่อนมาเยอะกว่านี้ค่อยมา เว้ยมาคุยกันใหม่ โผล่มาก็คือเราจะไปกินอเมซอนนะคะข้าวฟ่างชวน นี่อเมซอนก็คืออยู่ติดกับคณะเราเลยนะคะ ก็ไม่ติดก็ต้องข้ามมา นี่เราจะกินอะไร วันนี้เราจะแบบพยายามถ่ายติดเพื่อนให้มากที่สุดขออนุญาตเพื่อนถ่ายเก็บไว้นะคะว่ารุ่นเรามีใครบ้างเผื่อแก่ไปก็จะมาดู วันนี้คนมาน้อยมากเลย
น้อยไปหน่อย
อาจารย์มาแล้ว
เอามา ไปเปิด
เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูคะแนนเก็บนะคะ
อย่าเดี๋ยวโดน
PD
P D P A B C D E F G
อะไรนะ
P D P A B C D E F G X I
ลองท้าทายดิว ออกกล้องได้ไหม ไหนล่ะขอเพื่อนไม่บอก ทักทายเร็ว โอเค อาจารย์กำลังให้ดูคะแนนเก็บ ที่ผ่านมาทั้งเทอมนะคะ มาดูกันว่าของเราเลย
มาเห็นชื่อตัวเองแล้วเราสงสัยว่าทำไมเราได้คะแนนเต็มทุกช่องเลย
อ๋อ นาน นาน
แต่
<laughs>
แล้วก็คาบที่แล้วเราก็เรียน setting ด้วยเนาะในหลากหลาย setting ว่าในที่ทำงานในโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนนะคะ ซึ่งเป็น setting ที่สามารถทำงานได้
ตอนเรียนไม่ตั้งใจ แค่ อวยพรเท่านั้นแหละ
ตั้งใจทำแล้วทำด้วยแนวคิดอันเป็นกุศลเนาะขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะคะ แล้วก็ขอให้ได้คะแนนสอบดีๆด้วย นะคะ
สาธุ
เดี๋ยวใครที่มีปัญหาอย่าลืมมา
อันนี้เราจะไปไหนคะ ไปปั่นจักรยาน
จักรยานกันนะคะ มาชั่วโมงเท่าไหร่ ชั่วโมงละ20 บาท
ดูค่ะ แล้วเราต้องเติมขั้นต่ำเท่าไหร่คะ
100
เอาโชว์โชว์
แพงมากชั่วโมงละ10 บาท
ปั่นจักรยานกันจริงๆนะคะ เราชวนเพื่อนได้นี่คนนี้ก็มา
กูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ไป
ดิวปั่นไหม
อยากซ้อนมากกว่าไป
โกหก
ทำไมไม่มีให้ซ้อนเนาะ
เออ
เขาอยาก
จะได้หารกัน จะได้ให้เสียตังค์มั้ง คืออากาศดีมากเลยอะ พรุ่งนี้มีตลาดวันศุกร์ด้วย แต่พรุ่งนี้เราไม่มีเรียน
อะไรไปหมดเลยนาดา
แล้วทำไมเขาแล้วเราจะเจอคอใหม่ที่ไหนอะ
นี่แต่แดดร้อนนะคะ แต่เพื่อนอยากปั่น
10 บาท
เหรอ
น่าจะกินแหละมั้ง ค่อนข้างที่จะสูง แต่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่ว่าเราเป็นเซียน
ก็ใช้เมลส่วนตัว
คือเราจะปั่นกันนานแค่ไหนอ่ะ
ไม่เฟอร์มีเพื่อนมาปั่นเยอะแยะเลย
ดีใจปลาบปลื้ม ช่วงนี้อยากทำอะไรก็เพื่อนก็แบบตามใจ
นั่น
ก็ตอนนี้ผมก็กำลังมาปั่นจักรยานกับเพื่อนๆนะครับที่
เพราะว่าก่อนจบไหมคะเราแก่แล้วเนี่ยคนนี้ไม่เคยเห็นปั่นจักรยาน เพชรไม่ชอบแดดมากแต่มันก็ยอมมาปั่นนะเธอ
จะที่สยิวคาชา
ไปได้ยังไงเนี่ย
รอเฟอร์พิมพ์
ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่ MLC นะครับก็เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยาน walk กันเล่นๆกันนะครับผมก็อีกท้ายแล้วก่อนที่จะแยกย้ายกันไป
เป็นทางการมาก
Let's go ไปไปไปบูมได้แล้ว
เฮ้ย
ขี่มือเดียวได้ด้วยเหรอ
ได้ดิ
เดี๋ยวอ่ะ ให้พูดถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูถือเอง ปั่นมือเดียวนะคะ อุ้ยมันก็เย็นอยู่นะ
ทำไมน็อตอยู่นี่ น็อตไปอยู่กับพวกฉัน
โอ้โห จับมือคู่รักแห่งปีมาก
เกย์เหรอ ใครเป็นพ่อใครเป็นแม่
วีนิกอะอุ้ย อากาศดีมากหอมอ่ะ หอมกลิ่นไอดินชอบอ่ะ
What the dog doing?
ว้าว เหมือนมาทัศนศึกษาเลยอ่ะ
ไปถ่ายรูปไปดูออก
พี่เฟยเลยพี่เฟยเลย
เฮ้ย อันนี้ไปปีนเขาที่ไหนดีคะวันนี้
ทางนี้เลยทางนี้ทางนี้เออ
แล้วก็ใส่ LA นะคะ ที่ไหนของ LA ดี
101ครับ
โอเค นี่ อากาศดีมาก
บอกมือได้
ที่ไปทำ case study อ่ะ
วิ่งว่ามาดุริยางค์ละคือเราเหนื่อยกันแล้วเราจะกลับ ทักทาย งง
ยูทูบเบอร์
นั่นแหละแค่นี้นะทุกคนมันเหนื่อยแล้ว ตอนนี้จะกลับละ จักรยานเสร็จแล้วเราก็จะกลับ บ๊ายบาย เราจะปิดคลิปแล้ว อันนี้คือ เพื่อนจะขับรถไปส่ง อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาได้ ถ้ามีเวลาก็จะทำให้ บ๊ายบาย
อยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาได้ทำอยู่คลิปแนวเดียว
เฮ้ยอย่าดี ถ้าแบบทุกคนแบบ support
อยากทำคลิปกินครับคลิปกินจะมีโอกาสได้เห็นไหม
คอมเมนต์มาเราก็จะ อาจจะยังค่ะ ก็ week สุดท้ายแล้วเว้ยวันสุดท้ายของ week นี้ วันนี้เราสอบจัดกิจกรรมนะคะเราดูเพื่อนเล่น อันนี้คือการสอบนะคะ อันนี้ไม่ใช่เล่นนะคะ สอบกิจกรรมนันทนาการ และอันนี้คือภาพปี4นะคะ
วอล์กบอก บอกแล้วให้ทำ vlog
นี่ไงทำอยู่
ฝากติดตาม TikTok chermean นะครับ
อ้าวฝาก TikTok กันด้วยเดี๋ยวแปะให้ ถามความรู้สึกค่ะ
ดู
ปีสี่นะคะ
วันนี้ รู้สึกเหนื่อยมากค่ะ
ปีสี่จะรู้จักยูทูบไหมถ้าคนถามว่าวิทย์กีฬามหิดล
เป็น วิกีฬาไม่โดนเป็นอย่างนี้ค่ะ
คนอื่นนำส่งคนนี้ทำงานครับ ต้องไปซื้อกล้อง vlog แล้วเธอ
คือจริงๆเหมือนไม่ใช่จริงจังนะคะแต่จริงจังเพราะมีอาจารย์ให้คะแนน แต่จริงจังนะคะ
มีอาจารย์มาคุมมีแบบมีสายโน่นสายนั่นสายจริงจังเป็นยังไงให้แพนกล้องไปดูนะคะ
เหมือนติดเล่นแต่จริงจัง
นี่นะคะ
เก็บตังค์ก่อน
จริงจัง นี่คือ
แล้วไปทุกที่เหรอ
งานที่จริงจังของเรานะคะ
นี่ที่คนบอกว่าจะเจอ
อะไรนะ
ท้าทาย YouTube
เดี๋ยวนี้เรามาตักปิงปองกันนะครับ รอดูได้
ผ่านพี่ตักปิงปอง นี่
เราเตรียมไว้แล้วอ่ะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไป
เป็นหนึ่งในวิชากิจกรรมนันทนาการของพี่ปีสี่ อีกแล้วนะคะ
ลองลงในเต็ม สุดจะร้องไห้ครับผม
ใครโดนน้องดู มีน้องดู
น้องแกล้งน้องแกล้ง
พี่สู้ไม่ได้แล้วยอมแพ้เลย
น้องบอกว่าอะไร
น้องบอกว่าพี่ไม่ใช่แบบนี้นะแล้วพี่โกงเลย รุมแบบรุมกันหลายคนมากเลยค่ะ
นี่นะคะเจ้าของช่องนะคะ
ไม่ได้เศร้าค่ะ
ไม่ได้เศร้า
ไม่เศร้าเฉยๆค่ะ
แต่ซึม
อาจจะซึมนิดหน่อย
อาจจะซึมนิดหน่อย
ซึมเศร้า
หรือว่าเธอนั้นไม่มีหัวใจอยากให้ใครมาพูด